ไปกันแบบว่าแม่วัวมันก็จำยอม คือว่าตอนนี้ผมได้กระทำแบบมันก็ไม่ได้แลกร้อย มันนี่แลกร้อยเหล่าอ่ะ ได้กันตุ่มน้อยอ่ะแต่จอมปลวกรีโรดครับ ผมได้ทำสัญญาว่าเจ้า กับเจ้าก้องจอมปลวกแล้วก็เกิดหมดกันแต่งานกากเปล่าไปจ้องปลวกเป็นขาเจ้า นั่นเตอได้กับแม่วัวจริงอะนะครับ คนพี่ได้กับวัวก็ยังเอาเลย เธอก็อย่าว่าเพื่อนนะนายเปียกเขาลือกันนี่ตายว่าเธอได้กับมาตายต้นขุดนี่ แล้วผมเจ้าก็มาให้กินเองทำเต้าไรก็อย่า มันได้กันจริงอ่ะ มึงอ้าไม่ได้เลยว่าโลกคนแต่ต้องไปเอามา หรือที่ไม่รออะไรพูดผมเป็นคนแท้ๆว่ายังบอกว่ามาเลย มาจะลาดว่าคนลุย มันดีมาจะลาดกว่าคนเพื่อมาแต่ตั้งแต่ผมนี่เป็นคนแท้ๆนั่งชื่ออ่านไม่ออกจากตัว มามันอ่านออกดูอ่านกับไรมันล่ะอ่านกับลังมันนั่นแหละ วัวตัวที่ผมได้วัววัวลังอ่านล่ะอ๋อ อ่านนำเตียวแรกอยู่ปะนั้น ตึงอาจารย์คิดได้ดีแต่ว่ามานั้นรอบคอบกว่าคนลุย มานี่มันตีมารอบคอบกว่าคนเพื่อ แล้วหรือที่คิดเท่านี้แต่ว่าต้นเคยเห็นมาตัวไหนมั่งแต่ว่าเดินเหยียบขี้คน แต่ว่าคนเหยียบขี้มาก็เป็นบ่อย โลปี้อะไร แล้วใจแต่มามันไม่เหยียบขี้คนล่ะไอ้เหยียบใจตกปลอกอะแล้วมันกินจะไม่ดีว่าไอ้นี่มันจันจ่าตายานไอ้บ้าเอ้ย แล้วไปไหนไล่วันแล้วเปียกเมียมึงกูไม่เห็นเอาไล่วันแล้ว ที่จริงเห็นกูมันเอาตกตีของมันโรว่าเปื่อนปั้วมัน ไปหน้าเปียกเมียมึงเห็นไม่เอาไล่วันแล้วกูกอบโจกูตีควังเลยแหละ ขอบโจอ่ะไอตัวพ่อนู้นไม่รู้มาเลยวันน้อยมาลักได้กับเมียกู มาลักได้กับเมียมึงเออกูเห็นพอดีกูบอกว่ากูตีตายห้องทั้งสองตัวเลยควังปลอมกัน พอตากับแม่ยายโกรนกูอีตายห้าว่ากูตีลูก กูป่าก้าวไปห้อยพอตาไม่กินแห้งเพราะมีครอบกู พอตาเออลุดโจ้เล่นหยิกกูกูวิ่งกำด้นกูผ่อนตานู่นแล้วพอตายังไม่ผ่อนตีทิบลอยเยี่ยมกรวบเดียวแม่ยายเป็นไม้เลยกูงั้น เอามากูแกแม่ยายเป็นไม้อยู่กูแรงไงมึงอย่าเปรตหลาน ไอ้ลูกเกิดมาว่าว่ามึงอะพอตาหัว หอยเตี้ยงอยู่ตา บรรดาญาติโยมรถติดจอดอยู่ในปั๊มบางจากตอนนี้เจ้าของปั๊มก็จะปิดปั๊มแล้วกันไม่ใช่มันอย่าไปจอดคิดก็ตา กรุณาเตือนด้วย นี่เที่ยงจากเจ้าปั๊มช่วยเหลือด้วยโยม นะไม่รู้รถค่อยในปั๊มนี้ เขาอีปิดแล้วโยม นะก็เจริญพร ร้อยงานจันทีนี้คนเรานี่ลูกจริงสำคัญมันต้องเรียนรู้ลูกเออนะอย่าทำในสิ่งที่ชั่วให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะลูกนะ นายเปียกนายผุดแก้วนี่มาไม่ไม่คิดทำไรพุทธ เออแล้วเตือน กินแต่น้ำต้มพ่อมีตายโหงแล้ว ก็อย่าไอ้เปียก นี่มึงกินกันได้ลูกน้ำต้มมึงกินก็ไปใช้แต่ทำเต้าได้ก็อย่าต้นปลอก เดี๋ยวไปกินใช้อย่าก้องปะนั้น มึงไม่นึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ผู้บิดามารดาผู้ดูแล แค่ไปกินน้ำต้มกินก็ไปใช้อะ บ้าปนเรื่องแล้วกันไอ้เปียกกูแลเจ็บยก จริง วันตีสิบสองที่ห้าก็กลับไปหาแม่ไปร้องเพลงให้แม่กว้างขานำนุ่มกูร้องให้แม่กว้างแล้วแม่รำเลยเพลงไรขานำต้ม เพลงไรก็เพียกานำต้มมา ในร้องเพื่อขานำต้มกอง น้ำท่อมมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ โอ้หลอดไฟ มาใจน้ำโคกไม่โชคช่วงที ยากันยุง อันยาวกับขี้เต้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ยกตั้งบนไฟ แย่งลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง